แชงค์กับมีฮอคผู้นำของยุคสมัยโจรสลัดที่เฟื่องฟูสู่การปูทางสู่ยุคสมัยใหม่ในปัจจุบันนี้ สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งและก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะฮะถ้าจะบอกว่ายุคสมัยนี้ของวันพีชนั้นเป็นยุคสมัยที่มันบ้าคลั่งสุดๆเลยหรือยุคสมัยที่มันเลวร้ายที่สุดก็คงจะไม่ผิดอะไรแล้วเนาะเพราะว่ามันก็เป็นช่วงท้ายๆของวันพีชแล้วแต่หากย้อนกลับไปยุคสมัยก่อนหน้านี้เป็นยุคสมัยนะครับที่มันโจรสลัดนั้นเฟื่องฟูที่สุดนะครับเพราะจากที่เด็กๆในโลกวันพีชนั้นต่างใฝ่ฝันและการที่อยากจะเป็นทหารเรือนะครับติดยศสูงๆนะครับมีตำแหน่งเท่ๆแต่มันมีจุดเปลี่ยนที่สำคัญทำให้โลกวันพีชนั้นเปลี่ยนไปนะครับเพราะว่าเด็กยุคสมัยใหม่นั้นอยากจะเป็นโจรสลัดนะครับหลังจากที่ราชาโจรสลัดอย่างโกดีโรเจอร์นะฮะได้ทำการพูดแล้วว่าสมบัติของฉันน่ะซ่อนเอาไว้ที่นั่นแล้วอยากจะไปเอาก็ไปเอาซะและหลังจากนั้นเฮียแกก็ตุยลงไปนะครับพร้อมกับสร้างปัญหามากมายให้กับฝั่งรัฐบาลโลกและแน่นอนนะครับหลังจากนั้นก็เป็นยุคสมัยเฟื่องฟูของโจรสลัดซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงยุคสมัยนี้กันนะครับยุคสมัยแห่งการเปลี่ยนผ่านแห่งโจรสลัดนะครับซึ่งแน่นอนนะครับไม่ว่าแชงค์หรือมีฮอคเองนั้นก็อยู่ในยุคสมัยที่มันรุ่งเรืองนะครับในยุคสมัยนี้แหละจนมันมาคาบเกี่ยวนะครับในยุคสมัยปัจจุบันที่เราได้รับชมแต่ก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณด้วยโดยจุดเริ่มต้นของยุคสมัยนี้นะครับก็ต้องย้อนกลับไปประมาณ ยี่สิบ กว่าปีก่อนยุคสมัยที่โรเจอร์นั้นเสียชีวิตลงไปหลังจากนั้นก็เริ่มต้นยุคสมัยใหม่ที่ผมบอกไปหลังจากที่ก่อนหน้านี้โจรสลัดนั้นเนี่ยก็เปรียบเสมือนนะครับกลุ่มคนและการที่คนนั้นก็ไม่ค่อยอยากจะเป็นสักเท่าไหร่นะครับก็ feeling เป็นโจรสลัดมันไม่ได้สบายอยู่แล้วออกเดินเรือนะครับห่างลูกห่างเมียเนี่ยหลายวันหลายเดือนหลายปีนะฮะมันไม่มีใครอยากจะเป็นหรอกแต่หลังจากที่โรเจอร์บอกว่าเออมันมีสมบัติจริงอยู่นะทุกคนนั้นก็เลยมีความฝันเดียวกันและมุ่งเน้นไปที่จุดนั้นซึ่งในยุคสมัยนี้ก็เป็นยุคสมัยเริ่มต้นละกันที่ก่อกำเนิดการมีสี่จักรพรรดิในเรื่องวันพีซเพราะก่อนหน้านี้มันไม่มีหรอกนะสี่จักรพรรดิมันก็มีโจรสลัดหลายก๊กหลายกลุ่มมากมายบางคนนั้นก็มานะครับจากกลุ่มโจรสลัดใหญ่ๆเลยอ่ะอย่างกลุ่มโจรสลัดร็อกที่มันแตกไปในท้ายที่สุดหลังจากนั้นนะครับมันก็แตกหน่อออกผลมาเป็นกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวหนุ่มโจรสลัดบิ๊กมัมกลุ่มโจรสลัดร้อยศูนย์ไคโดซึ่งพวกนี้เนี่ยเป็น rookie นะครับหรือว่าหน้าใหม่ละกันในยุคสมัยก่อนหน้านี้พอมาในยุคนี้เนี่ยก็จะเป็นยุคสมัยที่พวกเขานั้นเฟื่องฟูสุดๆอาจจะติงหนวดขาวไว้นิดนึงละกันเพราะว่าในยุคสมัยก่อนหน้านี้หนวดขาวนั้นก็เทพอยู่แล้วแต่นะครับถ้าพูดถึงความยิ่งใหญ่เรียกได้ว่าหนวดขาวในเหล่าบรรดาสี่จักรพรรดิในยุคสมัยนี้นะครับเป็นยุคสมัยที่น่าจะเป็นจักรพรรดิที่มันยิ่งใหญ่ที่สุดเมื่อเทียบนะครับกับกลุ่มโจรสลัดอื่นนะครับเพราะว่าในเรื่องก็มีการบอกแล้วครับว่าถ้าเทียบกับทุกกลุ่มแล้วกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวในตอนนั้นเนี่ยเป็นกลุ่มโจรสลัดจักรพรรดินะครับที่มีความยิ่งใหญ่ที่สุดเมื่อเทียบกับกลุ่มโจรสลัดอื่นแต่สิ่งที่มันน่าสนใจในยุคสมัยนี้นะครับในช่วงต้นๆละกันคือการมีหน้าใหม่ไฟแรงสูงขึ้นมามากมายในเรื่องวันพีซอย่างคนแรกก็ได้มีฮอคในยุคสมัยนั้นเนี่ยก็นับได้ว่านะครับก็เป็นหน้าใหม่แต่เป็นหน้าใหม่ที่พรสวรรค์สูงมากๆคิดดูแล้วกันนะฮะว่าช่วงนั้นเนี่ยอายุยังไม่ถึง ยี่สิบ เลยแต่ถูกยกย่องให้เป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลกแล้ว มันดีกรีได้เลยแหละว่ามีฮอคนั้นเป็นคนที่มีพรสวรรค์สูงนะครับตั้งแต่วัยรุ่นจนสามารถก้าวขึ้นไปเป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลกให้ได้ซึ่งในยุคสมัยนั้นใช่ว่านะครับจะไม่มีคนที่เป็นนักดาบแกร่งๆในเรื่องเลยเพราะหากย้อนกลับไปก่อนหน้านี้นิดนึงนะมันก็จะมีโรเจอร์มีโอเด้งมีหนวดขาวอย่างเงี้ยพวกเขานะครับยังไม่ได้ถูกขนานนามว่าเป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลกเลยด้วยซ้ำหรือในยุคสมัยของเขาเองนะฮะก็มีนักดาบแกร่งๆมากมายอ่ะง่ายๆเลยอย่างแชงค์อย่างเนี้ยในยุคนั้นเนี่ยก็เป็นศัตรูคู่แข่งของมีฮอคมาโดยตลอดเลยฝีมือโคตรจะสูสีเลยหรือยังมีนะครับนักดาบอย่างวิสตาดาบบุปผาหรือแม้กระทั่งคิงเองนะครับก็เป็นนักดาบนะครับจึงทำให้ในเรื่องเนี่ยมันมีนักดาบมากมายและกันในยุคสมัยนั้นนะครับเป็นยุคที่เฟื่องฟูของคนที่เป็นโจรสลัดและเป็นนักดาบในเรื่องวันพีชมากๆหรือจะเป็นผู้ใช้พลังผลปีศาจในเรื่องก็ได้นะครับก็เป็นหนึ่งยุคนะครับที่มันเฟื่องฟูกับคนที่ใช้พลังผลปีศาจในเรื่องไม่ว่าจะเป็นฝั่งโจรสลัดเองหรือแม้กระทั่งฝั่งทหารเรือนะครับเพราะย้อนกลับไปยุคก่อนหน้านี้เป็นยุคสมัยละกันที่เขาไม่ค่อยคิดไม่ค่อยนิยมในการใช้พลังผลปีศาจสักเท่าไหร่คือจะเน้นใช้ฮาคิกันเพียวๆนะครับอย่างผู้ที่ใช้พลังผลปีศาจที่มันโดดเด่นละกันในยุคสมัยนี้ก็พวกนะครับทหารเรือนะครับที่กำลังมาแรงในยุคสมัยนั้นก็แน่นอนนะครับเหล่าบรรดาพลเรือเอกจอมพลเรือในยุคสมัยนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นอาโอคิยิคิซารุอาคาอินุอ่ะหรือจะแถมนะครับพี่สโมเกอร์กระสอบทรายให้คนหนึ่งละกันนะครับแหมเดี๋ยวหาว่าทอดทิ้งเฮียแกนะแต่ในท้ายสุดแล้วมันก็เป็นยุคสมัยหนึ่งละกันนะครับที่ผู้ใช้พลังผลปีศาจนั้นก็จะเยอะแยะแล้วก็โดดเด่นมากๆซึ่งเอาจริงนะถ้าถามว่า rookie นะครับในยุคสมัยนั้นนะครับเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนนะครับคนไหนที่สามารถขึ้นมาได้โดดเด่นมากที่สุดอันนี้ก็ต้องพูดตรงๆเลยแหละครับว่าก็คงจะหนีไม่พ้นนะครับสำหรับผมแดงแชงคูดเพราะในท้ายที่สุดนะฮะแชงที่เป็นเด็กกระโปรงปงปงนะครับหรือถ้าพูดแบบศัพท์ชาวบ้านเด็กกระโปงนี่แหละในสมัยยุคของโรเจอร์ก็สามารถก้าวขึ้นมาทัดเทียมนะครับกับจักรพรรดิคนอื่นได้นะครับจนในท้ายที่สุดก็เป็นที่ยอมรับนะครับของเหล่าบรรดาโจรสลัดหรือแม้กระทั่งทั่วโลกนะครับและแชงนั้นก็ได้ก้าวขึ้นไปเป็นสี่จักรพรรดิและเมื่อมีการล่มสลายลงไปนะครับของจักรพรรดิทั้งหมดนะครับมีเพียงแค่ผมแดงแชงคูดเท่านั้นที่ยังเหลือรอดได้ในยุคสมัยนี้อันนี้ก็เป็นการดีกรีอย่างหนึ่งเลยเลยครับว่าแชงนั้นถือว่ามียุคทองของตนเองนะครับในยุคเฟื่องฟูในยุคเริ่มต้นนะครับของโจรสลัดที่มันยิ่งใหญ่ช่วง ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมานี้โดยในยุคสมัยที่โจรสลัดนั้นเยอะนะครับชุกชุมยิ่งกว่ายุงลายนะครับเลยทำให้ฝั่งรัฐบาลโลกก็ต้องมีการแก้เกมกันเกิดขึ้นนะครับเพราะแน่นอนจำนวนคนของฝั่งทหารเรือนะครับที่มันแข็งแกร่งเนี่ยมันน้อยมากๆเมื่อเทียบกับโจรสลัดที่มีทั่วโลกเลยก่อกำเนิดนะครับระบบเจ็ดเทพโจรสลัดขึ้นมาระบบนะครับที่นำโจรสลัดเด่นๆนะที่เป็น rookie นะครับในยุคสมัย ยี่สิบ ปีก่อนนั้นเอามานะครับในฐานะนะครับโจรสลัดเนี่ยที่มาอยู่ฝั่งรัฐบาลโลกโดยมีอภิสิทธิ์อภิเสียงนั้นเยอะกว่าโจรสลัดในยุคสมัยนั้นก็อย่างที่เราเห็นเลยนะครับมีฮอกคอกโคไดใครก็แล้วแต่นะครับในยุคสมัยนั้นแหละซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับล้วนแล้วแต่นะครับเป็น rookie นะครับในยุคสมัยโจรสลัดเฟื่องฟู เลยทำให้นะครับเกิดเป็นการคานอำนาจกันเกิดขึ้นนะครับของสามสิ่งสามส่วนนะครับฝั่งรัฐบาลโลกเจ็ดเทพโจรสลัดและก็สี่จักรพรรดินะครับเป็นระบบที่คานอำนาจมากว่า ยี่สิบ ปีก่อนที่จะจบยุคสมัยนะครับในช่วงสิ้นสุดของสงครามมารีนฟอร์ดซึ่งหนึ่งตัวเด่นละกันนะครับที่สามารถเติบโตนะครับแล้วก็ยิ่งใหญ่ได้นะครับจนลามมาถึงยุคสมัยนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นสำหรับมีฮอคเพราะเราก็รู้แหละครับว่ามีฮอคนั้นต่อให้นะครับอยู่ในยุคสมัยไหนก็แล้วแต่ก็เป็นที่ยอมรับนะครับของทุกคนเลยนะครับในฐานะนักดาบระดับหนึ่งของโลกซึ่งการเป็นนักดาบระดับหนึ่งของโลกนั้นมันไม่ได้มีการแข่งขันนะเฮ้ยคนนี้เนี่ยได้แข่งและได้รับรางวัลชนะเลิศมาแต่ความแข็งแกร่งของมีฮอคนั้นเป็นที่ยอมรับนะครับของคนทั้งโลกแหละครับว่าถ้าพูดถึงนะครับนักดาบที่มีฝีมือความสามารถที่มันแข็งแกร่งนะครับในวิธีการใช้ดาบมีฮอคนั้นเป็นโนหนึ่งมายาวนานกว่า ยี่สิบ ปี ตั้งแต่สมัยวัยรุ่นนะครับจนปัจจุบันนี้เนี่ยก็เข้าใกล้นะครับวัยกลางคนแล้วและสิ่งหนึ่งที่เราเห็นได้ชัดเลยในตัวของแชงค์และมีฮอคนะครับว่าทั้งสองคนนั้นไม่ได้แตกต่างกันคือการที่พวกเขานั้นนะครับไม่ได้ยึดติดนะครับกับปัจจุบันและนะครับพร้อมจะมอบนะครับอนาคตใหม่ให้กับยุคสมัยใหม่อย่างทางด้านแชงค์นั้นก็มอบยุคสมัยใหม่ให้กับลูฟี่โดยคาดหวังว่ายุคสมัยใหม่นั้นนะครับลูฟี่จะเป็นตัวนำหรือทางด้านมีฮอคนั้นก็คาดหวังยุคสมัยใหม่ไว้กับโซโลนะครับในฐานะนะครับบุคคลที่ต้องการมาท้าชิงกับตนในการเป็นนักดาบระดับหนึ่งของโลกนะครับโดยไม่ห่วงวิชาเลยนะมีการสอนทางด้านโซโลซึ่งแน่นอนนะครับโซโลในอนาคตนั้นเนี่ยก็มีโอกาสในการเป็นนักดาบระดับหนึ่งของโลกจึงทำให้นะครับยุคสมัยใหม่เนี่ยลูฟี่กับโซโลนั้นก็เป็นที่คาดหวังนะครับของทางด้านแชงค์และก็มีฮอคนะครับซึ่งแน่นอนแชงค์กับมีฮอคสองคนนี้เนี่ยก็เป็นตัวแทนของยุคสมัยก่อนหน้านี้นะครับตัวแทนของความเปลี่ยนผ่านจนมาถึงยุคสมัยนี้นะครับและทุกคนคิดว่าไงกันบ้างครับคิดว่ายุคสมัยไหนที่ทุกคนชอบมากที่สุดก็คือยุคอดีตและการยุคเก่านะครับยุคของโรเจอร์ยุคของกราฟยุคของร็อกหรือว่านะครับมาในยุคกลางนะครับยุคของแชงค์ยุคของมีฮอคเจ็ดเทพโจรสลัดอะไรต่างๆพวกนี้หรือในยุคปัจจุบันนะครับที่มียุคสมัยใหม่ลูฟี่คิดลอนะครับพวกเขาเหล่านี้ก็เป็นยุคสมัยใหม่ในยุคปัจจุบันซึ่งทั้งสามยุคนี้นะครับก็มีความแตกต่างกันนะครับและในตอนนี้ดูเหมือนว่านะครับการต่อสู้นะครับของยุคสมัยใหม่นั้นกำลังจะก่อกำเนิดขึ้นแล้วและแน่นอนนะครับจะเป็นตัวตัดสินตัวแปรที่สำคัญและบทสรุปของวันพีซนะครับตั้งแต่มีมาทุกคนก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาได้เลยนะครับเกี่ยวกับประเด็นนี้และเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ